เรื่องย่อละคร หุบพญาเสือ ออนแอร์ทุกคืนวันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 HD เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ 8 เมษายนนี้ แม้สงครามโลกครั้งที่สองจะจบลงไปหลายปีแล้ว แต่บ้านเมืองก็ยังไม่สงบสุข เกิดความแล้นแค้นข้าวยากหมากแพงไปทั่วทุกหัวละแหง คนรวยที่มีอำนาจยังทำตัวอยู่เหนือกฎหมายข่มเหงรังแกเอาเปรียบคนจนตามอำเภอใจ จนชาวบ้านที่ทนความอยุติธรรมไม่ไหวหันไปเป็นโจร ณ บ้านหุบพญาเสือ จอมโจรแพรแดง จอมโจรนิรนามที่ไม่มีใครได้เห็นใบหน้า มีเพียงผ้าแพรสีแดงที่ปิดบังใบหน้าเป็นสัญลักษณ์เวลาปล้น จอมโจรแพรแดงเป็นโจรที่ชาวบ้านต่างหวาดกลัวและเกลียดชังในความโหดร้าย เสือไพรคือขุนโจรที่ชาวบ้านต่างสรรเสริญและศรัทธา เพราะเสือไพรคือโจรที่ช่วยเหลือชาวบ้าน เขาจึงเป็นที่รักของชาวบ้านทุกคน โดยเฉพาะแผนหนุ่มยากจนอาชีพปลูกผักขาย เขายกให้เสือไพรเป็นต้นแบบ แผนประสบอุบัติเหตุในวัยเด็กทำให้ไขสันหลังกระทบกระเทือน เดินขาปัดจนมีสภาพคล้ายคนพิการ ซึ่งรักษาหายได้ แผนอยู่กับผันแม่ของเขาที่หุบพญาเสือตั้งแต่เกิด และแม่เคยเปรยว่าถ้าเก็บเงินได้สักก้อนจะพาเขาไปรักษาในเมือง แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีเงินเสียที สองแม่ลูกได้ทำมาหากินบนที่ดินติดลำธารและหุบเขา ซึ่งเป็นมรดกจากพ่อของแผน โดยไม่เคยล่วงรู้เลยว่าลำธารในที่ดินของพวกตนมีสิ่งล้ำค่าที่ถูกสายน้ำพัดมา นั่นคือแร่ทอง ทุกวันที่แผนมาขายผัก แผนมักจะแวะมาที่ร้านกาแฟของโก และวันนี้แผนก็ได้พบเปลือง สัปเหร่อที่สนิทสนมกับเขามากกว่าใคร ระหว่างที่คุยกันเรื่องจอมโจรแพรแดงนั้น แผนหันไปเห็นไพลินมาเดินตลาดกับสองลูกน้องคนสนิท แผนดีใจมากที่ได้พบไพลิน เพราะเขาแอบชอบเธอมานาน แต่ก็ต้องเจียมตัว เพราะเขาต่ำต้อยกว่าเธอมาก ไพลินเองคุ้นเคยรู้จักกับแผนดีอยู่แล้ว เธอชอบในน้ำใจของแผนและรู้สึกสบายใจเมื่อได้อยู่ใกล้เขา ขณะที่ไพลินกำลังซื้อของในตลาด เธอถูกเคียวลูกชายของพ่อเลี้ยงบัญชาลวนลาม แผนเห็นไพลินถูกลวนลามก็รีบเข้ามาช่วย จนถูกเคี่ยวแทงได้รับบาดเจ็บ จากนั้นเคี่ยวก็คาดโทษแผน ส่วนไพลินซึ้งน้ำใจของแผนจึงรีบเข้ามาดูอาการ และได้มอบผ้าเช็ดหน้าของเธอให้แผนซับเลือดเอาไว้ ก่อนจะขอตัวกลับ โดยเธอไม่รู้เลยว่า แผนบรรจงพับผ้าเช็ดหน้าของไพลินใส่กระเป๋าเสื้อ ไม่ยอมนำมาเช็ดเลือด เขาเลือกที่จะเก็บผ้าเช็ดหน้าเอาไว้เป็นที่ระลึก พ่อเลี้ยงบัญชาเป็นผู้ที่ใช้อิทธิพลเถื่อนปกคลุมบ้านหุบพญาเสือไว้ทั้งหมด ทั้งซื้อข้าราชการโกงโฉนดที่ดิน ปล้นสะดม แต่งานของเขาก็ไม่ราบรื่นนัก เพราะมีจอมโจรแพรแดงคอยขัดขวาง พ่อเลี้ยงบัญชาจึงดึงสารวัตรธนูมาช่วยงาน หวังให้สารวัตรจัดการจอมโจรแพรแดงให้ สารวัตรธนูภักดีต่อพ่อเลี้ยงบัญชาด้วยความโลภ และที่สำคัญเขาหลงรักกิ่งแก้ว ลูกสาวของพ่อเลี้ยงบัญชาอย่างเต็มหัวใจ แต่กิ่งแก้วมิได้สนใจสารวัตรธนูเลย คาร์เตอร์ ทหารอเมริกันที่เคยมาประจำที่หุบพญาเสือตอนสงครามโลกครั้งที่สอง เขาสนิทสนมกับพ่อเลี้ยงบัญชา และต้องการที่ดินของผัน จึงขอให้พ่อเลี้ยงบัญชาจัดการให้ ซึ่งพ่อเลี้ยงบัญชาส่งเขี้ยวมาเจรจากับผันในคราบของจอมโจรแพรแดง แต่ไม่สำเร็จ เขี้ยวจึงใช้มีดสั้นแทงผันแล้วชิงเอาโฉนดไป แต่พอเขี้ยวเดินออกมาจากบ้านของผัน เขาก็ต้องผงะ เมื่อเจอจอมโจรแพรแดงตัวจริงยืนขวางทางไว้ ผันที่ยังไม่ตายได้พยุงร่างกายลุกตามเขี้ยวออกมาร้องขอโฉนดคืน แต่เธอก็ต้องล้มไปจมกองเลือด เพราะเป็นจังหวะที่จอมโจรแพรแดงลั่นไกปืนยิงเขี้ยว แต่กระสุนกลับพลาดเป้าโดนผัน เมื่อแผนกลับมาถึงบ้าน เขาก็ต้องตกใจเมื่อเห็นผันนอนจมกองเลือด ก่อนจะสิ้นใจ ผันบอกกับแผนว่าจอมโจรแพรแดงเอาโฉนดที่ดินไป การตายของผันทำให้แผนเสียใจมาก และประกาศจะแก้แค้นให้แม่ของตน เมื่อบุญคุณต้องทดแทน แต่แค้นก็ต้องชำระ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามชม